สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่นคางเอโร่สายมังกรผนึก เพิ่งซื้อมาได้ แล้วก็โกพาลาดินสายกามอ ผู้ชมคงจะคิดว่าอีกแล้วเหรอวะ ลิขิตกรแห่งการพิทักษ์อะไรอย่างเงี้ย ก็กูชอบ เอาไปชนคางเอโร่แล้วก็โดนตบอย่างหมา เริ่ม มืออับปีชิบหาย จั่ว จึ๊บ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 ผ่าน มือหกครบใช่ไหมครบ รอ จะให้เป็นอีซัสจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็คลิกชิว คอคารูเซ่ โซบาส ทิ้งมือหนึ่ง คู่แข่งต้องคอเกรดสองจากมือ คอ ข้อ ตี8,000ปล่อยขี้พลังแวน อ่ะตีเข้าอยู่ ปล่อย ได้เช็ค ไม่มีทิก ก็เทิร์นดอ ได้ เทคเปิดหัวกองและคอ กบดุก สกิล จากโจเซฟ แล้วก็ดีด้วยกัน ข้อมือสองใบ จั่วหนึ่ง แล้วก็ เทค ของอาเซรุสทิ้งมือหนึ่ง ดูการ์ดสามใบบนสุด คอหาอะไรไม่ได้เลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ แวนการ์ดของคุณเหรอ โอเค คอได้หนึ่งตัว ที่เหลือใต้กอง กบดุกอยู่ในบวก5,000 17แวน การ์ด22แวน ได้เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ ดาเมจเช็ค ตี เท่าไหร่วะ22เหมือนกัน ปล่อย Stand Draw Right Trick Cannon ดูการ5ใบบนสุดหยิบเกรด3ได้ และแน่นอนว่ามันไม่เคยเจอ ปีเซนี่อะไร คอ เทคทริคแคนนอน เก็บดอก ยิงกอบดุก แล้วก็ต่อไป เทคของตัวอะไรวะ ตัวคิวรอย ยิง1เปิดท็อป5คอเกต2ได้ ขอไม่ทำได้หงาย1แดม ต่อไป21ตี ปล่อยได้เช็คคิแวนพลังโคดิรอย ดาเมจเช็ค คิพลังแวน28ตีแวน28 28เจ็บเจ็บ เข้าเทิร์นสแตนด์ดอ และเป็นกามอ Imaginary Gift Excel 2 จั่ว1 คัตเตอร์บัส1เปิด3คอใครดีนอดูมือแป๊บ เอาเน้นช่วยในเทิร์นหน้าแล้วกัน ช่วยชีวิตเทิร์นหน้า ทั้งบอร์ดบวก 3,000 แล้วก็คอ ถ้าไอ้เจ้าเกรด2ที่ให้มันได้ใส่โดดกระโดดจากมือขึ้นมือก็คงดี มีมือประมาณนี้ก็โอเค เท่าไหร่นอ19ตี การ์ด ตี12 23แวนปอยเช็คคีแวนพลังแมสแลง คีแวนพลังแมสแลง อย่าเพิ่งตายดีว่ามึง ดาเมจเช็ควอเตอร์ฟอล คี อะไรวะ ไอ้เหี้ยอยู่บนมือมันกาดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย นอกจากจะมีไฟนอลปฏิหาร อันนี้ตี23แล้วก็บาสเป็น28ของบัตเทแลงดากอนทิ้งมือ2ใบบวก2 บวก1คีแล้วก็เทคพิทักษ์แล้วก็พวกนี้บวก5,000และเสร็จได้28 33ตีแวน การ์ด เราจะเลี้ยงไข่เขาดีไหม เลี้ยงไข่กับบอท ไม่มีเกรด2ในสนาม ตีข้าง กูชอบเหลือเกินทรมานชาวบ้าน ดอก ไลท์ ฟอร์ส ข้าง คอคารุเซ่ ทิ้งมือหนึ่งโซบาสหนึ่ง ยิงไม่ได้มีเต็ดพิทักษ์ ไม่คอเกรด2จากมือด้วยตัว2แล้วก็คอ ต่อไปบาสหนึ่งไม่มีเกรด2ให้ยิงและ1ฟอร์ส พวกนี้เสร็จ 15,000 ได้18แวนสีแดมปล่อย ฮิวพลังแวน ยิง22 24 2คิโจมตีแวนการ์ด24 2คิ24 2คิ ส่วน22เซฟชิวบวก 5,000 2ได้เข้า ได้หนึ่งได้ที่หนึ่งไม่เจอได้ที่สอง ไม่เจอกูจะเลี้ยงไข่มันทำไมวะ ต่อไปเต้27การ์ดดีไหมไม่เอา เสร็จด้วยกุนฮิว สแตนแอนด์ดรอ โอ้โหจั่วเพอร์โซนาไลท์ในปฏิหาร สักครั้งหนึ่งจะเกิดการเล่นเด็กกามอ จั่ว ดูการ์ด3ใบบนสุด คอบัตเทเลียนดราก้อนที่เหลือใต้กอง ทุกตัวบวก 3,000 ทิ้งมือ2ใบทิ้งการป้องกันแม่ง บวก 2,000 1คิขยับ เปิดแม่งก่อนเลย 20,000 40,000 46,000 Perfect Guard 15โจมตีแวนการ์ด อินเตอร์เซป ฮิล พลังข้างนี้ฮิล1 damage กูชอบเหลือเกินเลี้ยงค่ายชาวบ้านเนี่ยโอ้โหบัตเทเลียนอีกไปแต่มือไม่พอ บาสหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ตีก่อนบาสหนึ่ง แล้วก็คอ26 31ตีแวนปล่อย damage check แตก ความจริงมันตายตั้งแต่เกรด2เลยนะเมื่อกี้ พอโมคีได้ 17ข้าง 30,000แวน ซ้ำศพแดมที่7ก็นึกว่ากี่ยอน โอเคก็จบไปแล้วนะครับ ใครหลงเข้ามาดูก็กดซับกดไลค์ของหน่อยนะครับ ข้าพเจ้ามีความลับจะบอก กูอัดมาหลายรอบมาก แล้วก็คลิเพิ่งออกตาแรก แล้วกูก็มังกรผนึกชนะรัวๆแต่กูรัก9มอมันคือลูกรัก โอเคลาก่อนครับ